สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย กล้อง ไม่เห็นเลย ซูมเกินไปหรือว่านี่เนาะ นะครับ เราจะทำพิธี สรงน้ำพระ อยากให้ FC ทุกท่านทุกคน ได้ตั้งจิตอธิษฐานเราด้วย ทำไงดีอะ กดลงได้ไหมเนี่ย กดลงก็กดลงได้นิดเดียว นะครับ ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ ขออภัยด้วย ขออภัย FC ด้วย ขออภัย FC ด้วย วันนี้เป็นวันพระนะครับ ซึ่งเป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่งที่ พี่น้องชาวไทย ของเรา จะ ร่วม สรงน้ำรดน้ำดำหัว วันสงกรานต์นะครับพี่น้องตั้งแต่วันที่ 12 13 4 15 แล้วก็เป็นต้นไปเนาะ ก็ขอ ตั้งจิตตั้งใจนะอาจารย์สนชัยเด้ออาจารย์สนชัยจะพา สวดมนต์ไหว้พระ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญเท่ากับ มื้อ15ค่ำ ของ เดือนเมษายนนะครับ15ค่ำของเดือนเมษายนก็มาทำพิธีสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ ทำพิธีสรงน้ำ เทพไทยเทวาเทวดาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงให้มานะครับ ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ก็ตั้งใจนำกัน นะครับแบตเมื่อใดส่ำใดก็เอาเนาะได้ส่ำใดก็เอา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอองค์ท่านจงเสด็จลงมาประทับสู่องค์ท่านขออัญเชิญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ขออัญเชิญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงปู่เทพหลวงปู่ดอนหลวงปู่โตพรหมรังสีปู่ฤาษีองค์พระปิตวานองค์พระแก้วมรกตหลวงพ่อพระไสยองค์พระศิวลีปู่ชีวกกุมารพัฒน์พระเชียงรุ้งพระเชียงแสน หลวงพ่อโสธรก็ดีข้าพเจ้าขออัญเชิญ ทุกๆพระองค์ที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมา ขอให้ทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมาจุติประสิทธิที่องค์ท่าน ขออัญเชิญองค์พระไพรี ขออัญเชิญองค์พระจักรพรรดิ ขออัญเชิญองค์ พระพุทธชินราช ขออัญเชิญทุกๆพระองค์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอเอ่ยถึงเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ องค์พ่อศิวะ แม่อุมาเทวี องค์พระแม่โพธิสัตว์กวนอิม เทพไทยเทวาเทวดาทั้งหลาย ทั้งปู่ฤาษี108 ตน ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีนวโกฏ ปู่ฤาษีนารอด พร้อมกับพ่อแก่ทุกๆองค์ที่ได้อัญเชิญมา เทพนาคานคราช สี่ตระกูล 9 สายยาน ข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกๆพระองค์ จงเสด็จลงมา สักเคกาเมจรูเปกันตริเขวิมาเนติเประเถจคาเมตรุวนาคหาเนเกหวัตุมิเกเต ภุมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยคาคันธพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสมนกโรยมทันตาธัมมัสสมนกโรยมทันตาธัมมัสสมนกโรยมทันตา ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาทุกหมู่เหล่ายักษ์คนทันนาคานคราช ทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมาประชุมพร้อมห้อมร้อมกันณที่นี้ สวดมนต์เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกันเทิน อิมินาสการเรนาทังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนาทังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนาทังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติสาวาคาโตภควตาธัมโมสันทิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิเต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ โวชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยนุตรังปุญญาเกตังโลกาสาติ พหุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตัง พหุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตังพีเมขลังอุทิตโขลัสเสนมาลังธนาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังครา นิมาราติเลกมปิยุชิตสะพรันติโครัมปนารวกมากมัทตยกังคันติสุทันตวัติจนาชุนันโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังครา นาราคิลิงขจวรังอธิมาตภูตังทาวากิจากวสนีวสุธารุนันตัง เมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชัยมังครา นิอุคิตคากมาติหาตสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิสิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชัยมังครานิกาตวานกาถามุทรังอิวคาพินิยาจินจายตุทาวาจนังชยกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชัยมังครานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทเกตุงวัฏพิโรปิตมนังอธิอันทภูตัง ปัญญาปฏิวัชิริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชัยมังครานินัน โทปนันทภุยขังวิพุทธังมหิทีปุเตนะเทระปุจเกนะธรรมปยันโตอิ ตูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชัยมังครา นิสุขาหทิติปุจเคนะสุทาสหทังพระมังวิสุทธิตมีทิปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชัยมังครานิเอตาปิพุทธชัยมังคราอัตถกถาโยวาจโนทินัสสิเนสารเนมทันติเหตวาเนกวิวิธานิยุปัทวานิโมขังสุขังอธิกเมยยนาโดสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพาปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจาวเคนะโหตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยามุเรสากยานัง นันทิวันตโนเอวัง วังวิจโยโหหิชัยสุชยมังคะเร อปราคิตปันลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลัง สุปาปตังสุทิตังสุขโนสุโมหโตจะสุยิทังพมจาริสุปทาคีนังกายกมังวาจากมังปทาคีนังป มโนกมังปณิเทเตปทาคีนาปทาคีนานิกัตตวานรพันตเต ปะทาคิเนภวตุสาปมังครังรักขันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเตภวตุสาปมังครังรักขันตุสาปเทวตาสาปธรรม สังขานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเม อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกโมระเพปุตตังธนกโมระเพธนังอติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภะคะวายมราชาโนทเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายา ชยาสนากตาพุทธาเกตวามรังสวาหานังจตุส ตาสภารสังยาเปเวงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวิสุดีอนันกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโรอัทเยเมอนุรุทโธสาริปุโตจัทกิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโรกาสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภากัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปโนโสปิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีกิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมาโรจาอุปารีนันทสิวรีเทราปัญจอิเมชาตานราเตสิรากามามาเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทกิเนเมตสุตกังทัชคังปชโตอาสิวาเมอังคุริมารกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อเสสาวนิยังยันตุอนันตาชินเตสสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ทินาปัญจรมัจจามิวิหารันตังมหิตเรสภาปาเรตุมังสเปเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุภุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะคิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะ ทิตันตรายโยสัทธมานุภาวปาริโตจรามิชินปัญชเรติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคาพรหมเทวาอินทเทวาอังคเทวาอาคันตุกาเทวตา ลูกขาเทวาภารีชัยยมังคราอาจาริยะอาจาริยังมุนีสิทธิมาตาปิตุโร อโรคเยนะสุเขนะจาคมามิหังสาธุสาธุสาธุด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยอานุภาพของพระธรรมด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ขอจงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันชาตินี้ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวตนข้าพเจ้าให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้าให้แก่เทวดาที่รักษากิจการการค้าการขายของข้าพเจ้าถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุขความเจริญมีอาหารอันดีมีอาภรณ์อันเลิศขอให้ท่านจงไปบังเกิดภพภูมิที่สูงขึ้นและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญจากข้าพเจ้าแล้วขอจงซึ่งอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าและจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าเมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับพวกข้าพเจ้าแล้วขอจงดำเนินนานให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปราศจากภัยพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีหน้าที่การงานการเงินการค้าการขายการติดต่อขอชนะกับชัยศัตรูหมู่มารทั้งหลายขอให้เป็นที่รักใคร่ของมวลมนุษย์ทั้งหลายและขอให้พวกข้าพเจ้ามีโชคลาภอยู่เสมอไม่ได้ขาดด้วยอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบุญหนุนนำพวกข้าพเจ้าก็ข้าเทินสาธุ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  ก็ สวดย่อๆนะครับยังไม่ได้สวดหมด ก็เนื่องจากว่า เราจะทำวัดสวดมนต์ใหญ่นั้นก็ประมาณ รวมกลุ่มกันเยอะๆนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะ ไหว้พระ ไหว้สรงน้ำพระ นะครับเราก็มาทำพิธีสวดก่อนเนาะ RFC ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานสิ่งใดที่เราล่วงเกินต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอุกาสะขมามาพันเตอุกาสะขมามาพันเตอุกาสะขมามาพันเตกรรมใดที่ข้าพเจ้า นายสนชัยสมบูรณ์ได้ทำผิดต่อศีลต่อธรรมต่อครูบาอาจารย์ได้ทำผิดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมาที่ข้าพเจ้าได้เคารพนับถือขอสิ่งนั้นที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยมาจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขออย่าได้ถือโทษโกรธเคืองทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรติดขัดก็ขอให้ลื่นไหลเมื่อท่านอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าแล้วขอความสุขขอความเจริญจงเกิดจงมีกับตัวตนข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ข้าเทินสาธุ สาธุสาธุ อันนี้ก็คือการปฏิบัตินะครับ ของอาจารย์สนชัยที่มีต่อปู่ นะครับ น้ำทิพย์น้ำพระพุทธมนต์ที่เราได้ทำเอาไว้ ก็จะเป็นน้ำอบน้ำหอมก็ใช้สิ่งนี้แหละนะครับสิ่งนี้ หยดผสมน้ำไปแล้วเราก็ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดา ที่รักษาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งน้ำอบน้ำหอมให้กับท่าน วันที่15เราก็จะทำพิธีสงฆ์ใหญ่ สงฆ์พ่อปู่ด้วย ปู่ท่านจะมารับน้ำทุกปีวันที่15รับน้ำอบน้ำหอมจากลูกหลานที่จะมานอบน้อมคารวะส่งน้ำชำระร่างกายสิ่งไหนที่ไม่ดีต้องมาขออโหสิกรรมต่อครูบาอาจารย์ต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทพไทยเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวง
สนชัย
ขอพรบารมี
ขอบคุณมากนะ
ทุกๆพระองค์ขอพรบารมีทุกๆพระองค์ จงรับหอมจากข้าพเจ้าขอพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง นี่นะครับก็ ถือว่าภารกิจของเรา ภารกิจของเราก็ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับอันนี้ก็อยากให้ FC ทุกท่านทุกคนได้ดูเฉยๆนะครับให้ดูว่าการปฏิบัติอาจารย์สนชัยก็ ถือได้ว่า มีครูบาอาจารย์ สิ่งที่ท่านสอนมา สิ่งที่ท่านสอนมาสิ่งที่ท่าน ได้ ให้ความรู้กับการปฏิบัติ นะครับให้ความรู้กับการปฏิบัติ เราก็ได้ทำเต็มที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราทำดีแล้วไม่ต้องกลัว นะครับสิ่งร้ายๆก็จะกลายเป็นดี นี่นะครับ อัฐบดีนาคาลูกพ่อ อัฏฐะเอ๋ย เจ้าเก่งมากเลย เป็นทั้งหัวหน้าสถานีส่งกระจายเสียง พาน้อง เอาโชคลาภมาฝาก คนเขาก็ซื้อชุดนักเรียนซื้อรองเท้านักเรียน ซื้อชุดกีฬาซื้อฟุตบอลให้ นี่คืออัฏฐะ เก่งมากเลย นะครับอันนี้เราส่งน้ำเรียบร้อย ก็ ทางนี้ก็จะเป็น บายสีปู่นาคานคราช นะครับบายสีปู่นาคานคราช บายสีกุมารอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้งวดนี้ก็อย่าลืมติดตาม30เด้อ งวดนี้อย่าลืม30แต่81ออกไปแล้ว วันไหว้ครู ออกหวยลาว81โอเคนะครับ